สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสวนของผมเองนะครับนี่ ซึ่งอยู่ตรงนี้อยู่อำเภอปากท่อนะครับหมู่บ้านบางปลาช่อนนะครับนี่ผมมาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับ นี่บรรยากาศก็มาถึงเย็นๆครับ นี่นกที่เตรียมมาด้วยนะครับ เยอะเลย สี่ห้า ตัวเลยนะครับทั้งทั้งนกต่อดินนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกนกลูกพัฒนาผมเองนะครับก็พัฒนามาไว้เล่นไว้ฝึกต่อดินนะครับ นี่ เอามาอยู่สองสามตัวนี่ก็เจ้าบันดี้นะครับก็นี่เดี๋ยวพาไปชม หน้าบ้านด้วยนะครับ อ่านี่เป็นเจ้าหยกเพชรนะครับนี่เพิ่งเอาขึ้นแขวนไว้นะครับนี่เจ้าหยกเพชร นะฮะ บรรยากาศก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับทุกคนอันนี้เป็นเจ้าปืนใหญ่นะครับนี่ ช่วงนี้ต่อนกไม่ค่อยหมานนะครับทุกคนช่วงนี้ ฝนฟ้าอากาศมันมาบ่อยนะครับ ต่อได้ไม้หนึ่งเล่นได้ไม้หนึ่งสองไม้ ฝนฟ้าก็มานะครับ ก็เลยไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับตัวนี้เป็นนกเขาเผือกนะครับผมที่ผมซื้อมาเป็นนกเขาแฟนซีนะครับซื้อมาเอาไว้ประดับบ้านนะครับ นี่ แล้วผมจะพาทุกคนมาดูนี่อันนี้คือนก อะไรนะครับผมตึงเตอะตึงตึงเตอะตึงตึงนะครับ <laughs> ชื่อเรียกว่าอะไรนะผมก็จำไม่ได้นะครับผมตัวนี้ชื่อว่าอ่า เจ้าลาเต้นะครับผมตัวนี้ชื่อว่าเจ้าลาเต้เป็นนก ของพี่ชายเมียนะครับพี่ชายภรรยาผมเองนะฮะนี่ เจ้าลาเต้นะครับพูดเก่งแล้วนะฮะหลังจากนั้นผมก็เอามาผ่อนคลายนะครับเอานกดินมาผ่อนคลายเป็นลูกพัฒนาผมเองนะครับผม แล้วก็มีเจ้าบิลลี่ด้วยนะครับเจ้าบิลลี่ก็เป็นนกฝึก นี่ ก็อยู่ในกรงก็ขันดีอยู่แล้วครับทุกคนแต่ว่าพอมาลงพื้นดินก็เงียบนะครับตกใจป่านะครับตกใจป่าภูเขาเสียงนกนะครับ อ่านี่ก็ได้ถึงเวลา ทำกับข้าวนะครับวันนี้ก็มีเมนูเป็นปลาไหลนะครับทุกคนนี่ดูปลาไหลเยอะๆเลย นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้ตัวบักเอฟบักเอฟเลยครับผมบักอย่างใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันนี่ครับผมต้มปลาไหลใส่สมุนไพรนะครับนี่ น้ำใสๆข้นๆครับผมเปื่อยๆนะครับพี่น้องมันเออตักใส่จานเลยปั๊บนี่ อ่าจะแซ่บมานำกันเลยครับผมพี่น้อง นี่ มาลองจักคำดูนะครับทุกคนมา จักคำดูก่อน อันนี้เป็นแกงหน่อไม้นะครับนี่ มาเรามาชิมกันดูนะครับทุกคน นะปลาไหล ไข่ด้วยนะครับทุกคนก็มีไข่ด้วยช่วงนี้ปลาก็ไข่วางไข่ดีนะครับ จากจากแก้วเล็กน้อยครับผมมา เฮ้ย ฮึบนี่ทุกคนมา แนว ตัวเริ่มนะครับ ปึ๊บเข้าไปอือหืออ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 ือ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนครับผมฮ้อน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  มันยังร้อนร้อนอยู่นะครับทุกคนนี่โอ้โห อือหือดูด นี่บรรยากาศครับทุกคนด้านหลังนะครับเป็นป่าภูเขานะครับที่บ้านสวนนะครับมาพักผ่อนวันนี้ อ่า เอาอีกแล้วนะฮะ มาอีกสักคำหนึ่งครับ นี่ ตักใส่แก้วนำนะครับ จึ๊บ จึ๊กมา โอ้ เป่าก่อนครับเมื่อเมื่อกี้ร้อนครับอันนี้ก็น่าจะร้อนอีกเหมือนเดิมร้อนอือหืออืมโอ้ยช่ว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 ย ฮ้อนครับผมพี่น้อง นี่โอ้แซ่บครับผมปลาไหลมานี่ อ่าเอาอีกสักคำหนึ่งนะครับทุกคนนี่ตอนนี้ก็เป็นไข่เห็นไหมเห็นไข่ไหมครับผมเหลืองๆเห็นไหมเห็นไหมไข่ฮะ กล้องนี่เห็นไหม ปลาไหลไข่นะครับทุกคน โอ้โห อืมกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ มันอากาศครึ้มๆมืดๆนะครับมาอืม เอาอีกสักคำหนึ่งดูดิ ทุกคนโอ้เอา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  จึกเข้าไปเปื่อยๆครับผมต้มใส่สมุนไพร อืม ก็ยังร้อนอยู่นะครับทุกคน <laughs> ก็ สุดยอดนะครับปลาไหลไข่ช่วงนี้ต้มปลาไหลนี่ กำลังมืดๆแล้วครับดูบรรยากาศครับมืดแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะมืดใกล้จะค่ำแล้วบรรยากาศดีมากๆนะครับที่นี่อากาศเย็นนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่มากางเต็นท์นะครับอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวไว้ผมมี แนวทางแนะนำให้กางเต็นท์พักผ่อนนะครับดูบรรยากาศมันมืดแล้วนะครับทุกคนก็มืดมืดค่ำๆแล้วแหละ มันกล้องก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมัน มืดๆนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะ ต่อนกไม่ค่อยหมานครับช่วงนี้